สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พบกับจันเจ้านะครับ บ้านใบตองการละครนะครับ วันนี้นะครับจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับการทำกลีบกุหลาบครับของใบตองนะครับผม มาดูวิธีเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือ เราฉีกใบตองครับขนาด 1 นิ้วนะครับ หรือขนาดที่เหมาะสมนะครับที่เราจะทำนะครับ แบบนี้นะครับผม ส่วนตัวเจ้านะครับ จะใช้ด้านอ่อนเป็นด้านซ้าย ด้านขวาเป็นด้านแข็งนะครับ พับมาเลย อย่างนี้นะครับ แบบนี้ เฉียงลง แบบนี้นะครับ แล้วเราก็แม็กครับผม แบบนี้เลย แบบนี้นะครับ มองเห็นกันไหม ประมาณนี้นะครับ ตัวที่ 2 เราก็ทำเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะสอดเข้าตรงนี้ด้านข้าง ไม่ใช่ด้านข้าง ด้านหน้านะครับ แบบนี้ แล้วก็โค้งตามแนวของกลีบที่ 1 แบบนี้เลยนะครับ เจ้าอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ แล้วก็อาจจะอธิบายไม่เข้าใจนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ดูภาพเอานะครับผม จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้กลีบกุหลาบประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเจ้านะครับก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่กับงานเล็กๆ แบบนี้นะครับ <laughs> นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบกลีบกุหลาบประมาณนี้ ติชมกันได้นะครับผม แนะนำเจ้าเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ อยากให้เจ้าทำอะไรลงให้ดู หรือว่ามาแบ่งปันความรู้อะไรนะครับ แนะนำจะได้เลยนะครับ คอมเมนต์ไว้ให้เจ้าเลยนะครับ ถ้าจะว่างเดี๋ยวเจ้าจะมาอัดคลิปให้ทุกคนชมนะครับ นี่ก็คือกลีบกุหลาบนะครับ